ใครบอกไปต่างประเทศแล้วสนุก
ไม่จริง สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ กันจะพาทุกท่านไปชมภาพบรรยากาศการเดินทางดูงานเครื่องจักรที่ต่างประเทศกันค่ะ เริ่มจากการขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิก่อนเลยนะคะ เราได้ไฟลต์บินเนี่ยช่วง 1 ทุ่มครึ่ง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เราติดปัญหาการโหลดกระเป๋านะคะ ในกระเป๋านั่นก็คือมีตัวอย่างสินค้าของลูกค้าที่เราจะนำไปลองค่ะ ทางสายการบินแจ้งว่าเราไม่สามารถโหลดกระเป๋าใบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะคะ โดยการจ่ายเพิ่มค่ะ เราจ่ายไปทั้งหมด 4,000 บาทนะคะ เพื่อให้กระเป๋าที่มีสินค้าของลูกค้านะคะ ได้นำไปด้วย พวกเรานะคะเดินทางถึงสนามบินกวางโจวนะคะ เวลาประมาณตี 1 45 นาที แต่เรานัดนะคะโรงงานที่ต่างประเทศนะคะ ไว้ช่วงเช้า นั่นซึ่งหมายถึงว่าพอถึงปุ๊บเราต้องเดินทางต่อเลยค่ะ ปล่อยให้เรื่องการนอนเป็นเรื่องของเด็กไปค่ะ เมื่อลงเครื่องเสร็จนะคะ เราต้องไปนั่งรถไฟใต้ดิน เพื่อมาต่อเป็นรถไฟความเร็วสูงกันที่นี่ค่ะ และนี่เป็นวิวข้างทางนะคะ ที่เก็บมาฝากบรรยากาศตอนเช้าของประเทศจีนค่ะ เริ่มหิวแล้ว เติมพลังกันนิดนึงค่ะ ทานข้าวบนรถไฟกันไปเลย การเดินทางยังไม่จบเพียงเท่านั้นค่ะ ลงจากรถไฟแล้วนะคะ เราต้องไปขึ้นรถเมล์แล้วไปต่อแท็กซี่อีกทีหนึ่งค่ะ รวมระยะเวลาการเดินทางทั้งหมดนะคะ เราเดินทางไปประมาณ 10 ชั่วโมงได้ค่ะ บอกเลยว่าสู้มาก แล้วก็มาถึงแล้วค่ะ โรงงานที่ประเทศจีน ไปลุยกันต่อเลยค่ะ ช่วงที่ไปก็คืออากาศหนาวมากนะคะ การเตรียมความพร้อมเรื่องร่างกายก็เป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนกันค่ะ มาถึงเราก็ทำการเทสเครื่องกันเลยนะคะ ผลที่ออกมาก็คือเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่เราได้ตั้งไว้ การมาดูงานครั้งนี้ก็คือคุ้มค่ามากๆค่ะ ต้องขอขอบคุณพันธมิตรในต่างประเทศของเราด้วยนะคะ ที่ดูแลอย่างอบอุ่น ขอบคุณผู้ร่วมเดินทางและสู้ไปด้วยกันในทริปนี้ เห็นไหมล่ะคะว่ากว่าจะได้เครื่องจักรดีๆสักตัวไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เพื่อประโยชน์ของลูกค้าแล้วเรายินดีทำเต็มที่ค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ